เจาะไข่แบบนี้นะ แล้วก็เทลงไป แล้วก็ ตั้งไว้แบบนี้นะคะ นี่ทำห้าฟองพอ แล้วเราก็ตั้งไว้แบบนี้ พริกไทยลงไป รสดี น้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันหอยนิดหน่อย ตีให้เข้ากัน เอามากรองนะจ๊ะ เทใส่ไข่ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ที่นึ่ง นึ่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะไปนึ่งไฟอ่อนๆ ไม่ปิดฝาสนิทเด้อเราจะเอาตะเกียบ ตะเกียบรองไว้แบบนี้ ถ้าปิดสนิทมันจะแตก เราก็นึ่งไฟอ่อนๆแล้วก็ ตั้งไว้แบบนี้นะคะ นึ่งไป จนไข่สุก ว้าวไข่ปิ้งของเรา เนี่ยจิ้มดูดิสุกยังอ๋อสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วปิดมาเลย อันนี้ผ่านไปยี่สิบห้านาทีนะคะ เรานึ่งยี่สิบห้านาที โอ้ ชิมชิมชิม เฮ้ยดูดิ อืม อร่อย ชิมชิมชิม เป็นเนื้อแบบ ไม่แตกเลยถึงแบบต้องเอาอันนี้กันไว้นะคะ แล้วก็นึ่งไฟอ่อน ยี่สิบห้านาที อร่อยอ่ะ นุ่มมาก เดี๋ยวไปย่าง นี่เลยจ้าเด้ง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  โอ้ มันคือนุ่มเด้งมาก อร่อย แซ่บๆนี่ไก่ ไก่ปิ้งไข่ปิ้ง อืม อืม อร่อย